ยกช่วงครับผม
สวัสดีครับ
จับลุกขึ้นเลย
ยับสี่โค้งสุดท้าย
ผู้ติดตามช่องทีมงานจารย์ปูครับเมื่อนี้ก็สนุกเฮฮา มาแต่ ชนไก่เอาไก่ไปคัดเอาไก่ไปตีชมรมครับกะหมานมาแหน่อยู่ กะ พากันย่างพากันสังสรรค์กัน ตามภาษาทีมงานสายเมาครับผม
ลอยแล้วมันตีบ่ได้กำลังคือ
เจ้า
ไก่
อยู่
ไก่
ตี
เจ้าเป็นซาก
2 โล 7มันอยู่2 โล 4
ไก่บา
โนนคอครับนี่
เพ
บ้านโนนคอ
แต่ชาติ
บางกุจิกแล้วครับ
ห้า
คิดว่าโอ้ยเป็นพม่า
แล้วมันมีอีกตัวนึง
เดี๋ยวนี้ก็จกตากันอยู่นี่จกตากันอยู่จกตากันอยู่ เริ่มสิได้ที่ละทีมงานเริ่มสิได้ที่ละครับผม
เขาทุบเอาทุบเอาแล้วจบ
ไก่มาเตือเพไก่มาเตือชนะกับหนุ่มต้น ผมแต่แพ้ชนะเนาะ
ไก่ พี่บ้าครับ
มัน
ทีมงานจารย์ปูครับ
หน้ามัน
เสี่ยชาติหมันมื้อนี้เสี่ยชาติหมัน สท สัมภาษณ์ไอ้เสียเพิ่นดูมื้อนี้เพิ่นเป็นจังไดมื้อนี้ไก่เพิ่นชนะมื้อนี้
บ้าชนะ
เอา ลองเบิ่งดู
เป็นยังไง ใจช่อง YouTube ด้วย
เมื่อคืนไปช่องอีสาน พรีเมียม
ว่าน่ะ
พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ
บ้านแม่นอยู่ติบ่แม่นสิไหลติ โอ้
ไรบ่ได้
ไก่ลง
ทีมงานครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆช่วงแรงครับ
ปีสองยก
โอ้ยติดตัวบักงี้บ่
สามเพ
มา
ม่วนๆกันครับ เอาเดี๋ยวคอยสัมภาษณ์เจ้าดิเอาสัมภาษณ์สทสัมภาษณ์เอา สัมภาษณ์ดู
ได้สัมภาษณ์
ว่าจังไดครับ
เขาใช้ช่อง YouTube
ขันเมียมาสิแล่นหรือบ่แล่นเอาเนี่ยเอา
เมียมาบ่แรงครับ
เมียบ่มาขันเมียมานี่ไม่ซื้อโบย่านมีดกับคอนมาตาซาดแล่นแน่นอน
ที่สัมภาษณ์เรื่องไก่เรื่องมีด
แล้วข่อยก็บ่ห้าม
พอดิ เพราะว่าเจ้าเคยมีประวัติเด้ข่อยก็เลยสิสัมภาษณ์นะให้ FC ได้ ฟังไงนะเนี่ยได้เบิ่งได้ส้มได้ฟังเนี่ยเอา
มื้อนี้ก็ ไก่หกตัวเจ้าหมดมีไก่เก่งตัวเดียว
น่ะอ้วนน่ะ
ชนะครับ
คือหางให้ขี่รถตัวนี่ คือหางให้ขี่รถตัวนี่
แม่นอยู่บ่คันบ่เก่งบ่ชนะ
บักอีหยังก่อซื้อไก่บักอีหยังก่อ
บู
บักซาบู อ้วนน่ะ
กินจังใดก็แซ่บ
เมียมาแล้วมีดมาแล้ว
มากก็สร้างตำรถพ่วงพุ่น
เอาเด้อเอาเด้อบัดนี้เอา
บ่ห้ามเด้อ
เสี่ยชาติบ่ยานเมียเพิ่นว่านะครับบ่ยานเมีย คลิปนี้ลงไปกันขอให้เมียเราเบิ่งได้แม่เนาะ
มื้อนี้บ่ย่าน
มื้อนี้บ่ย่านลองเบิ่งตัวสทสัมภาษณ์รถย่านบ่เนี่ยคันซาเล้งมาเนี่ย
เสียบ่หมด
ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยมื้อนี้ข่อยบ่ห้ามเด้อมื้อนี้ข่อยเพราะว่าข่อยห้ามข่อยห้ามสองเทื่อแล้ว ข่อยก็ย่านถือลูกหลง
เอาไปไสไปไสบัดนี้เอา
แล้ว
เราบ่ย่านไปไส
เล่าผิดอยู่
เอาไปใช้ป่ะนี่
โอ้ย
เดี๋ยวสิทาสัมภาษณ์อยู่นี่เนี่ย
โอ้ลุงยูทูบ
เอาเลยครับเสี่ยชาติไปเข้าห้องน้ำไหมครับเดี๋ยวรอสัมภาษณ์เสี่ยชาติครับเรื่องเมียเพิ่นสิมาเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวกลับมาครับคิดว่าเนี่ย ครับกลับมาแล้วครับเสี่ยชาติกลับมาแล้ว เข้าห้องน้ำกลับมาแล้ว เดี๋ยวสิมื้อนี้กาสิเป็นคอนเทนต์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์เรื่อง
เสี่ยชาติครับผู้เพิ่นไก่เพิ่นชนะครับมื้อนี้ครับ
โอ้ยจะเฮ็ดเพิ่นคักก็
นี่ก็เครดิตเพิ่นนะครับเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ได้เสี่ยชาติจัดให้ครับมื้อนี้
บ่ได้หลายแล้วได้140,000
โอ้140,000เดี๋ยวขันเมียมึงคลิปขันถามหาเงิน140,000นะกูบ่ตอบบ่ได้นะเว้าความจริงนะ
อยู่ในกระเป๋านี่แม่
บาท โอ้ตบบ่ดังไม่ได้แบ่งค์สิ
20 บาท
โอ้20 บาท
แหงที่ปืนลั่นใช่เจ้าของนะ
เอา อย่าให้ซอท่อสัมภาษณ์ครับเดี๋ยวจักหน่อยครับจักหน่อยจะเข้าครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้ละ
ครับมี ย่างครับย่าง
ขอสัมภาษณ์อันดับแรก
ย่างเนื้อครับแต่ว่าก็สิเบิดแล้วล่ะครับ
ไล่ชนมาดู
รอเสี่ยชาติจัดให้อีกครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ อันดับแรกเจ้าย่านเมียบ่ครับ
บ่
บ่ไปได้บ่ไปได้ดิ เอาว่าคือบ่แม่นมาแล้วติบัดนี้เอา
บ่แล้ว เมียตัว
โอ้เมียสิเมียตัว
ฮะ
เมียตัวบ่แม่นแม่
แม่นอยู่ติ
เขายงยูทูบดิเดี๋ยวไปด้วย
ไม่ต้องไปกลัวครับเมียครับกลัวทำไมครับ
เจ้ารอไปกดไลค์กดแชร์ข่อยนะ
บัดนี้ข่อยจะเปิดโทรศัพท์ไปเบิ่งบัดนี้ อันเขาทาย
แม่นแม่นแม่นเนี่ยเอา
กลัว
ฮะ
ตามเมียอย่าไปกลัวเมียไม่ใช่แม่
หัวหน้าหัวหน้าโอ้เอาให้อีกโบกดูจัดอีกโบกดูดิ
เสียเงิน800 บาท เสียเงินแค่บาท
ถ้าอีกโบกนี่คิดว่านี่รู้เรื่องเลยดิ
เสียเงินแค่บาท800
บรรยากาศเฮียนพยาบาลหมู่หนึ่งครับผม ตอนแรงๆไป คัดไก่กันมาครับผมหมานเนี่ยอยู่ พ่อได้อยู่เสียชาติหมานไก่ผีบาชนะพนะสทว่าผมบ่ได้ว่าเด้อ
ไปแล้วว่า
นี่ว่าที่
แล้วว่าไก่ซื้ออยู่ไก่ผีบ้า1,000
ไก่พี่บ้าชนะแต่ไก่คนปวงแพ้
ไปบ่ได้ตี
ไก่คนปวงเจ้าหมด
สิซื้อให้อยู่1,000
โอ้อันนี้ต่อรองซื้อขายกันดิ เอาจังน้อยเอาต่อรองกันเอาได้ราคาเท่านี้อันนี้เป็นหลักฐานนี่หลักฐานนี่ลงเนี่ย ลง FC ได้เบิ่งนี่นี่ เอาราคาเท่าไหร่ว่ากันมาดู
ห้างมดแดงอยู่ไสเนาะ
เอาจะไปถามมาห้างมดแดงแม่ถามว่าไก่ราคาเท่าไหร่ตัวชนะมันนี่สิปล่อยเท่าไหร่
อ๋อตอนนี้ก็สิปล่อย140,000ครับ
บาทโถ บ่ได้ขายหน้ามาเอาคนเดียวนี่ ฮะ บ่140,000บ่เดียวนี่
แม่นครับไก่บ่เคยแพ้ผู้ใดครับ
เพิ่นเคยเลี้ยงไก่มาเพิ่นบ่เคยย่านไก่ แต่เพิ่นย่านแต่เมีย
ย่านไก่สายแบก
เทื่อแรก
เดี๋ยวเว้าตอนหน้ากล้องก็ชัดดู
เทื่อแรก
สายแบกครับสายแบก
บ่เว้าเรื่องเมียก่อนอย่าเพิ่งเว้าเรื่องไก่
เอาสัมภาษณ์ค่อยรู้จักลึกตื้นได้ว่าเพิ่นเบิด เทื่อแรกถือมีดมา โอ้ กรรมการนี่คือบักดิว โอ้
เดี๋ยวเป็นกรรมการสิ
เทื่อสองกันโอ้ เทื่อสองกับค้อน
เออ
กับบักเดียวคือเก่า
เออ เอาโอเคครับ โอเคครับ ม่วนๆ บรรยากาศม่วนๆ ครับ ทีมงานครับผม
เอาบ่ก็บ่
สนุกเฮฮาครับ
มีหลักฐาน มีคลิป
ให้ชมบรรยากาศครับ กะพอหอมปากหอมคอครับ บรรยากาศบ้านเฮา เทศบาลตำบลกุดจิกครับ อำเภอท่าโท จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผู้ใดได้เห็นคลิปนี่ พวกผู้ทำงานไก่บ้าน ก็บรรยากาศบ้านๆ ครับ ไทบ้าน ผู้บ่าวไทบ้านก็ส่ำนี้แหละครับ แต่ละมื้อละเว็น ผู้บ่าวเลี้ยงไก่ครับผม บรรยากาศตอนแลงอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ครับ สังสรรค์สนุกเฮฮากัน คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับ ช่องทีมงานจารย์ปูครับผม ก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆ ให้ได้เบิ่งในยังครับ อันนี้บรรยากาศบ้านโนนค้อครับ ผมหมู่ 1 ครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม